สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ มื้อนี้กะ สาวเก๋พาเข้าป่าเด้อเพื่อนๆ พาเข้าป่าไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ย สาวเก๋นี่มักแฮงแฮง มักเอามาเฮ็ดผักดอง เอามาผัดมาลวกกินก็แซ่บแซ่บเพื่อนๆ เอามาดัดแปลงแบบ กินแบบบ้านเฮาหั้นนะ งามบ่เพื่อนๆทั้งป่าเลย แต่แน่มาขยันเข้าป่าเพื่อนๆ ผักในต่างแดนนี่หลายคัก ผักธรรมชาติ ฝากพี่น้องกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้สาวเก๋เด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้สาวเก๋ เฮ็ดคลิปพาเข้าป่าเข้าดงคือเก่าเนาะ อันนี้ก็ แม่นผักเสี้ยนฝรั่งเศสเพื่อนๆ สาวเก๋ก็ตั้งกล้องไว้แล้วก็ไป หาเก็บไป บรรยากาศร่มรื่นพี่น้อง ยามวันเสาร์วันอาทิตย์สาวเก๋ก็มาเข้าป่าเข้าดง รอบนี้ได้ผักเสี้ยน เสียมาคั่นส้มหั่นล่ะเพื่อนๆ หลายคักอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ผักเสี้ยนบ้านเฮา ผักเสี้ยนในต่างแดน พืชผักก็งามงามเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บผักนำสาวเก๋เด้อ มาเก็บผักเสี้ยนนำสาวเก๋ หน้าหนาวกำลังจะหมดไป หน้าร้อนกำลังจะมาพี่น้อง อยู่ตามป่ากะ ผัก หรือว่าเห็ด ช่วงนี้กำลังกำลังมาเนาะ ช่วงนี้สิเป็น สิเป็นผัก เพื่อนๆ สิเป็นผัก ผักธรรมชาติ ยามวันเสาร์วันอาทิตย์บ่ได้เฮ็ดงานก็สิเข้าป่า แต่ช่วงนี้ยังบ่มีเห็ดเทื่อ ช่วงนี้เป็นพวกอ่า กระเทียมป่าบ่ ผักเสี้ยนบ่ จั่งซี้นะ อยู่ในฝรั่งเศสอยู่เขตนอกก็ ค่อนข้างสิมีป่าหลาย ธรรมชาติหลาย อยู่นำธรรมชาติ คันอยู่ในปารีสก็ บ่ค่อยมีป่าแบบนี้ในปารีส ปารีสก็มีแต่ตึก อยากกินผักอีหยังกะ มีแต่ไปหาร้านขายผัก ถ้าอยู่เขตนอกกะเข้าป่าไปจั่งซี้ล่ะ ก็สิมีผักหลายๆอย่างพี่น้อง อยู่แบบธรรมชาติ กินผักธรรมชาติปลอดสารพิษ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเพื่อนๆ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ยามหน้าผักก็เก็บผัก ยามหน้าเห็ดก็เก็บเห็ดพี่น้อง หลายหลายแต่แนมมาขยันเข้าป่าพี่น้องเอ้ย หลายคัก อืม เก็บไปเก็บมาก็สิล่มละ <laughs> ของ ของ ของเครือไม้ แต่แนมมาขยัน ผักนี่มีให้กินบ่อืด ยามหน้าหน่อไม้ก็มีได้เพื่อนๆ เดี๋ยววันนั้นสิ ฮอดหน้ายามหน้าหน่อไม้แล้วสิ เดี๋ยวพาเข้าไปเอาหน่อไม้นำกัน แต่ช่วงนี้เอาผักเสี้ยนไปซะก่อน ผักเสี้ยนกับผักกระเทียมป่า ตามจริงเขตนี้กะ เขาเจ้าก็เขียนไว้อยู่ได้ว่า มีเจ้าของเด้อว่าซั่น แต่สาวเก๋ก็ยังเข้าไป เพราะเขาเจ้าบ่อยากให้ไปเอาผักเอาหยังเนาะ เจ้าเขียนว่าเป็นมีเจ้าของ ก็เหมือนเจ้าของอยู่ใกล้ๆหั้นนะ ก็ไปเก็บผักซื่อๆดอก เข้าไปเก็บผักมากิน เบิ่งไกลๆคือผักนอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่หากบ่แม่นผักนอกเด้อ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน สาวเก๋สิเอามาคั้นส้มผักเสี้ยน สาวเก๋มักผักดอง เดี๋ยวคลิปต่อไปสิอ่า สิเอาคลิปกระเทียมมาให้เบิ่งเด้อ เพราะว่าหยัง อ่า สาวเก๋ไปเก็บกระเทียมอีกป่าหนึ่งคนละป่า ป่านี้ก็งามงามคักอีหลีป่านี้ แต่สาว สาวเก๋ไปแล้วไปเจอ อ่า ผักเสี้ยน สาวเก๋ก็เลยเก็บผักเสี้ยน เก็บผักเสี้ยนแล้ว สาวเก๋ก็ถ่ายคลิป แล้วแล้วสาวเก๋ก็ออกไปอีกป่าหนึ่ง ไปเจอกระเทียมป่าอีก สาวเก๋ก็ถ่ายคลิปไว้ เพื่อเอามาให้เพื่อนๆเบิ่ง แต่คลิปนี้อ่า เอาเป็นคลิปผักเสี้ยน งามพี่น้องแม่นเบิดเดะนี่ที่เขียวชอุ่มอยู่นี่ เห็นแล้วก็โอดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักเข้าป่าก็สิมักอยู่ดอกเนาะ เห็นอันใดก็เป็นตากินเบิดนะ เอามาคั่ว เอามาคั่วแด่ พู้น เอามาคั่วแด่ เอามาเฮ็ดผักดองแด่ คั่วใส่น้ำมันหอยก็แซ่บอยู่เดะพี่น้อง แต่สำหรับสาวเก๋นะเมนูโปรด เมนูโปรดก็คือผัก ผักดอง ส้มผักเสี้ยน แม้แต่กระเทียมสาวเก๋ก็ยัง อ่า กระเทียมป่าสาวเก๋ก็เฮ็ดแต่ผัก ผักดอง สาวเก๋มัก สาวเก๋มัก พู้นน่ะ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีเดะ แล้วก็ตัดตัดมาแล้ว แล้วก็ซั่นซั่นขี้ดินออก เป็นตาสะออนสะออนเด้พี่น้องเอ้ย หลวงหลายภายมากอีหลีนะ เพราะว่าคนฝรั่งเขาเจ้า เขาเจ้าบ่รู้กิน เขาเจ้าบ่ค่อย บ่ค่อยรู้กินหั้นนะ แต่คนเอเชียนี่แหละ รู้ รู้กินผัก ฝรั่งแท้เขาเจ้าบ่ดอก เขาเจ้า เขาเจ้าย้าน ฝรั่งเขาเจ้าบ่ส่างกิน มีแต่คนเอเชียนี่ล่ะ ที่รู้ว่าผักอันใดกินได้กินบ่ได้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวเก๋ตลอดมา ขอบคุณทุกการติดตาม บ๊ายบายเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า ขอบใจ บ๊ายบาย